โอ้โห จะบอกว่าเขาขอเพลงที่จริงๆส่วนใหญ่เราไม่ได้ร้องกับแบนด์เท่าไหร่นะคะแต่เอาเป็นจัดแบบจัดเป็นฮุกสั้นๆให้ได้ไหมคะ
ค่ะ ใช่ไหมตัวนี้ปะ
น่าจะตรงนู้นนะขอเพลงตัวจริงไร้ตัวตนมาใช่ไหมคะเอ๊โอ้โหจำได้ไหมคะ เอ๊ะ คือ
ฮะ ไม่คือฉันหรือเธอร้องนะ พอดีว่านักร้องคู่ก็อย่างเงี้ยแหละค่ะชอบโยนกันไปโยนกันมา อะไรค่ะ
เอานะคะเอานะคะตามคำขอนะคะอยู่พร้อมนะคะ แกล้งทำเป็นไม่เห็นเลยว่าฉันอยู่ข้างข้างเธอทั้งคน ให้ตัวจริงอย่างฉันไร้ตัวตนอย่างคนไม่เคยรู้จัก ไม่อย่างฉันมันแค่เป็น คนคุ้นตาใช่ไหม เก่าอย่างเขาคงคุ้นใจเธอมากมาย จัดให้นะคะขอบคุณมากนะคะที่เป็นแฟนเพลงของนิวจิ๋ว